อ่ะครับน้องก็มาดูกันต่อนะครับ ในSAT Math ในเรื่องของฟังก์ชัน เรายังคงอยู่กันใน part ที่ 2 นะครับ ในส่วนของ Composite Function ก็ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราจบกันไปแล้วในข้อที่ 6 ถูกไหมครับ เราก็มาดูกันต่อเลยในข้อที่ 7 มาเริ่มกันเลยครับ ในข้อที่ 7 เนี่ยโจทย์เขาบอกงี้ครับ เขาบอกว่า several value of the function f are shown below. The function g is defined by gx เท่ากับ3f 3x บวก1 What is the value of g 2อ่ะ ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามถูกไหมครับ โจทย์ถามหาค่าของ g 2แล้วโจทย์ก็ให้ตารางมาถูกไหมครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่าตารางมันเป็นไงครับ ตารางมันเป็นตารางของฟังก์ชันของ f ถูกไหมครับ เป็นค่า x กับค่า fx มา ซึ่งเราจะพบว่าเราไม่สามารถหาค่า g จากตารางได้ถูกไหม เราก็ต้องกลับไปดูว่า อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะหา g ได้ตรงไหน ก็กลับไปดูโจทย์ให้มา โจทย์ให้ค่า g มาถูกไหมครับ gx ให้เป็นฟังก์ชันมา เราพบว่า gx เนี่ยมันเท่ากับ f ของ 3x บวก1เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเวลาเราแทนค่าลงไปในค่า x ลงไปในฟังก์ชัน g นะครับ มันจะได้เป็นค่าของฟังก์ชัน f อีกทีหนึ่งโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยต้องแทนลงไปก่อนแล้วน้องค่อยไปดูตารางเทียบอีกทีหนึ่ง มันจะไม่สามารถหา g โดยตรงได้ถูกไหมครับ อ่ะ เราลองดู ตรงนี้เนี่ยเขาให้หา g 2ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดพี่เอา 2 แทนลงไปในฟังก์ชัน g เราจะพบว่าเป็นไงครับ ตรงไหนมี x ให้แทนด้วย 2 เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น f ของ 3 คูณกับ 2 แล้วก็บวก 1 โอเคไหมครับ ไม่งงนะตรงนี้ เพราะฉะนั้นคูณกันปุ๊บก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวนี้บวกกับคูณกันเป็น 6 แล้วก็บวกอีก 1 ก็เป็น 7 เพราะเราจะได้แล้วครับว่าค่า g 2เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ f 7ซึ่ง f 7หมายความว่าไง f 7หมายความว่า ค่า y ที่ x เท่ากับ 7 ถูกไหมครับ ของฟังก์ชัน f เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูในตารางเนี่ย มันเป็นตารางของฟังก์ชัน f อยู่แล้ว เราก็แค่หาค่าของ x 7แค่นั้นเองครับ ซึ่งเราจะพบว่าค่า x 7เนี่ย ตรงนี้ครับ มันมีค่า y เป็นลบ5จริงไหม เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วครับว่า g ของ 2 ก็คือลบ5นั่นเองครับ ก็ตอบแล้วครับ g 2เท่ากับลบ5ตอบข้อ a นั่นเอง โอเคไหมครับ ไม่ยากเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อ 8 กันต่อครับ อ่ะมาดูกันต่อครับในข้อที่ 8 ข้อที่ 8 บอกว่าอย่างนี้ครับ A certain function f has the property that f x บวก y เท่ากับ fx บวก fy for all value of x and y. Which of the following statement must be true when a equal to b หรือว่า a เท่ากับ b อ่ะทีนี้เนี่ยก็คือโจทย์กำลังถามว่าโจทย์ให้ฟังก์ชันมาถูกไหมครับ โจทย์ให้ฟังก์ชัน f x บวก y มีค่าเท่ากับ fx บวก fy สำหรับทุก x y ทีนี้เนี่ยโจทย์ก็บอกมาอีกว่าข้อไหนเนี่ยที่มันเป็นจริงเมื่อ a เท่ากับ b ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เวลาโจทย์ถามเนี่ย which statement must be true นะครับ ตรงนี้น้องต้องระวังดีๆคำว่า must be true เนี่ยมันแปลว่าต้องถูกต้อง 100%โอเคไหมครับ จะมีกรณีที่มันไม่ถูกต้องขึ้นมาไม่ได้สักกรณีหนึ่งพูดง่ายๆคือเวลาน้องเช็คเนี่ยน้องอย่าใช้วิธีการเอาตัวเลขลงไปแทนสุ่มดู เพราะว่าน้องแทนไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทุกตัวถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นลักษณะโจทย์แบบนี้เนี่ยต้องใช้การพิสูจน์เข้ามาช่วย โอเคไหมครับเคลียร์นะ ซึ่งเขาบอกว่า a เท่ากับ b แล้วเขาก็ให้ statement มา 3 ตัว คืออะไรบ้างไอตัวแรกก็คือ f ของ a บวก b เท่ากับ 2fa ส่วน statement ที่ 2 ก็บอกว่า f ของ a บวก b เท่ากับ fa ทั้งหมดยกกำลัง 2 ส่วนตัวที่ 3 ก็คือ fa บวก fb เท่ากับ2f 2a เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาพิสูจน์ทีละตัว หลักการในการพิสูจน์เนี่ยง่ายมากครับ น้องจะพิสูจน์จากซ้ายไปขวาก็ได้นะ ให้ฝั่งซ้ายไปเท่ากับฝั่งขวา หรือจากพิสูจน์จากฝั่งขวาให้เท่ากับฝั่งซ้ายก็ได้ หรือน้องจะพิสูจน์ทั้งสองข้างให้มันมาเท่ากันก็ได้ โอเคไหมครับ มันทำได้ทั้ง 3 แบบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราดูทีละตัวแล้วนะครับ ลองดูไปตัวแรกก่อน ตัวแรกเขาบอกว่า fa บวก b เท่ากับ 2fa ถูกไหม ซึ่งตรงนี้เราต้องพิสูจน์แล้วครับว่ามันใช่ 2fa จริงไหม พี่จะลองพิสูจน์จากฝั่งซ้ายมาฝั่งขวานะครับ fa บวก b ซึ่งเราพบว่า fa บวก b เนี่ย ถ้าเราไปเทียบเคียงนะครับ x บวก y มีค่าเท่ากับ fx บวก fy ถูกไหมเวลาเราแทน x y x บวก y ลงไปใน f เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแทน a บวก b ลงไปมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ f ของ a บวก f ของ b จริงปะเทียบเคียง ไม่ได้ยากนะครับ ทีนี้ยังไงต่อ หลังจากนั้นเนี่ยเราพบว่า a กับ b มันเท่ากัน ตรงนี้คือสิ่งที่เขาบอกเพิ่มขึ้นมาถูกไหมครับ ถ้า a เท่ากับ b ก็แปลว่าถ้า a เท่ากับ b พี่เขียนเป็นอย่างนี้ได้ไหม แทนที่พี่จะเขียน fa บวก fb พี่เขียนเป็น fa บวก fa ได้ไหม ได้เหมือนกันถูกไหมครับ เพราะว่า a กับ b มันเท่ากันนี่ เพราะเนี่ยถ้า fa บวก fa มันก็จะกลายเป็น 2fa ถูกไหมครับ เพราะเราก็ได้แล้วว่า f ของ a บวก b มันก็จะมีค่าเท่ากับ 2fa นั่นเอง ซึ่งก็แปลว่าประโยคที่ 1 เป็นไงครับ ถูกต้องเลย โอเคไหมครับ เคลียร์ไหมไม่ว่า a กับ b จะเป็นอะไรก็ตาม สุดท้ายก็คือ fa บวก b ก็จะเท่ากับ 2fa โอเคนะครับ เพราะเนี่ยพอเราได้ตัวแรกมาปุ๊บเนี่ย ประโยคที่ 2 เราก็จะรู้ว่ามันผิดทันทีถูกไหม เพราะเราเพิ่งพิสูจน์มาว่ามันเป็น 2fa ไม่ใช่ fa กำลัง2โอเคนะครับ เพราะมันบวกกันไม่ได้คูณกัน เพราะเราก็มาพิสูจน์กรณีที่ 3 บ้าง กรณีที่ 3 เนี่ยบอกว่า fa บวกกับ fb จะมีค่าเท่ากับ f ของ 2a ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้ว เพราะว่าเราจะพบว่าในฟังก์ชันเราเนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่ไม่ใช่ฟังก์ชันบวกกันถูกไหมครับ มันเป็นฟังก์ชันตัวเดียว แล้วมันเท่ากับ 2 ฟังก์ชันบวกกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องลองพิสูจน์ดูจากการที่ลองเอา a กับ b เข้าไปแทนเหมือนเดิมนะครับว่า fa บวก b ซึ่งเราก็จะพบว่ามันได้เท่ากับ fa บวก fb เหมือนเดิมถูกไหมตรงนี้ ปรากฏว่าเป็นไงครับ fa บวก fb เนี่ยโผล่มาเรียบร้อยแล้วถูกไหมเพราะเราเอา a บวก b แทนลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเก็บฝั่งนี้เอาไว้ หน้าที่เราก็คือต้องเอาฝั่งนี้พิสูจน์ให้มันเท่ากับ f 2 2a ซึ่งพิสูจน์ยังไงดี ก็ง่ายมากน้องเหมือนเดิมเลยครับ ในเมื่อ a กับ b มันเท่ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นแทนที่พี่จะเขียน fa บวก fb พี่เขียนเป็น fa บวกกับ fa ได้ไหมครับ บวก fa บวก a ได้ไหม แล้วฝั่งนี้ก็เท่ากับ fa บวก fb เหมือนเดิม ถูกไหมครับ a บวก a ก็จะกลายเป็น 2a เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น f 2a มีค่าเท่ากับ fa บวก fb โอเคไหมครับ ซึ่งเป็นไงครับ มันก็จะถูกต้องเลยถูกไหมเราจะเขียนกลับข้างกันก็ได้ไม่เป็นไรถูกไหมครับ เพราะยังไงค่ามันก็ยังเท่ากันอยู่ โอเคไหมครับ หรือถ้าบางคนอ่ะซีเรียสก็เขียนกลับด้านก็ได้ ก็เป็น f ของ a fa บวก fb แล้วมีค่าเท่ากับ f ของ 2a ถูกไหมซึ่งมันก็จะถูกต้องเลยในข้อที่ 3 เพราะเนี่ยเราก็จะพบว่าคำตอบที่ถูกก็คือ statement ที่ 1 กับ statement ที่ 3 ก็คือตอบข้อ 4 นั่นเอง โอเคไหมครับ ไม่ยากไปนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 9 กันต่อครับ มาดูกันต่อครับในข้อที่ 9 นะครับ ในข้อที่ 9 เนี่ยครับ ก่อนที่เราจะไปดูโจทย์เนี่ย เราดูตรงนี้ได้หนึ่ง เขาบอกเขากำหนดตารางขึ้นมาให้ถูกไหมครับ ตารางตัวนี้ แล้วเขาก็บอกว่า question 9 to 10 เนี่ย refer to the accompanying table which give the value of function f and g for integer value of x from 1 to 5 inclusive ก็คือโจทย์ให้ตารางมาเนี่ยครับเราก็บอกว่าให้เอาไปใช้ในข้อ 9 กับข้อที่ 10 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาน้องทำโจทย์ในข้อ 9 กับข้อ 10 น้องก็เอาตารางนี้มาใช้ในการอ้างอิงด้วยโอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง ตารางก็คือจะให้ค่า x มาถูกไหมครับ แล้วก็ให้ค่า fx หรือว่าค่า y มา กับค่า gx หรือค่า y เหมือนกัน แต่เป็นค่า y คนละตัวนะ ไม่ใช่ y ตัวเดียวกัน โอเคไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูโจทย์ข้อที่ 9 ถามว่าไง โจทย์ข้อที่ 9 บอกว่าอย่างนี้ครับ according to the table ก็คือจากตารางตัวเนี้ย if f 5 เท่ากับ p what is the value of gp อ๋อ ข้อนี้ง่ายมากเลยถูกไหมครับ โจทย์ถามหาค่า gp ว่าเป็นเท่าไหร่ แล้วโจทย์ก็บอกมาให้ว่าค่าของ f5 มีค่าเท่ากับ p เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายแล้วครับจบละ ซึ่งโจทย์ให้หาค่าของ gp ถูกไหมจะหา gp ได้ก็ต้องรู้ p ก่อน ทีนี้ p อยู่ไหน p อยู่นี่ถูกไหมครับ ค่า p อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวนี้มาคิดก่อน เขาบอกว่า f5 เท่ากับ p แปลว่าอะไรครับ ความหมายแปลว่า f5 คือค่า y ที่ x เท่ากับ 5 ถูกไหมครับ ตัวนี้ไอ้ก้อนนี้ ก้อนนี้คือค่า y ที่ x เท่ากับ 5 ของฟังก์ชัน f ถูกไหมครับ เพราะเราก็ไปดูที่ค่า y ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับ 5 ซึ่ง x เท่ากับ 5 เนี่ย ค่า y มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ค่า y มีค่าเป็น 1 จริงไหมเพราะเราก็จะได้แหละครับว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันจริงๆมันก็คือ 1 นั่นเอง แสดงว่าเราได้แล้วว่า p มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง โอเคนะครับ ไม่งงเนาะตรงนี้ พอได้ p เท่ากับ 1 ปุ๊บเนี่ยก็เราก็จะได้อะไรต่อ เราก็จะได้ค่าของ gp แล้วครับ เพราะ gp มันมีค่าเท่ากับ g อะไรนั่นเองครับ มันก็คือ g 1นั่นเองถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย g 1ก็แปลว่าค่า y ที่ x เท่ากับ1ถูกไหมครับ ของฟังก์ชัน g ถูกไหมอันนี้คือ y ที่ x เท่ากับ 1 แต่เป็น y ของ g เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไปดูที่ตาราง ที่ x เท่ากับ1เนี่ยค่า y ของ g ก็คือ 3 นั่นเองจริงไหมครับ เพราะนั้นก็ตอบแล้วครับแปลว่าค่า gp เนี่ยหรือค่า g1 ก็คือ 3 นั่นเอง ก็ตอบข้อ 4 นั่นเองครับ จบแล้วครับ โอเคไหมครับ เขียนนะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 10 กันต่อครับ มาดูกันต่อครับในข้อที่ 10 นะครับ ในข้อที่ 10 เขาบอกว่าฟังก์ชัน h is defined by hx เท่ากับ 2fx ลบ1แล้วก็บอกว่า where f ฟังก์ชัน f เนี่ย is defined in the accompanying table ก็คือจากตารางในข้อที่แล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า what is the value of gk when hk เท่ากับ 5 โอเค เราอ่านตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันมีข้อมูลหลายตัวถูกไหมครับ เราดูก่อนว่าโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่าค่าของ gk มีค่าเท่าไหร่ นี่คือคำถามถูกไหมครับ ซึ่งจะรู้ค่า gk ก็ต้องรู้ k ก่อนจริงไหมครับ ทีนี้เนี่ย k จะไปหาจากไหน น้องก็ลองดูจากโจทย์ จะพบว่าโจทย์จะให้ตัวนี้มาถูกไหมครับ hk มีค่าเท่ากับ 5 ซึ่งแปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเราแทน x เป็น k เราจะได้ว่าค่าของ hk ก็คือ 5 นั่นเองถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขึ้นไปดูอีกนิดหนึ่งเราก็จะพบว่า hk ค่าฟังก์ชัน h เนี่ยโจทย์ก็ให้มาถูกไหมเพราะเราก็แค่แทนค่าลงไปครับ เนื่องจากว่า hx เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ 2 ของฟังก์ชัน x แล้วก็ลบ 1 จริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้ค่า k ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอา k แทนลงไป เราจะพบว่า hk ก็จะเท่ากับ 2f ของ k แล้วก็ลบ 1 โอเคนะครับ ไม่งงนะ ตรงไหนมี x ให้แทนด้วย k เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วไงต่อ ปรากฏว่า hk เนี่ยโจทย์บอกมาให้ว่ามันเป็น 5 ถูกไหมครับ เราก็จะได้ว่า 5 เท่ากับ 2fk ลบ 1 ตัวนี้เนี่ยน้องย้ายข้างไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้าย้ายข้างไปก็จะได้ว่ามันจะกลายเป็นลบ1เอาย้ายข้างไปจะกลายเป็นบวก1ก็จะกลายเป็น 6 เท่ากับ 2fk เสร็จปุ๊บเนี่ยเอา2เนี่ยย้ายไปหาร หรือตัดเลยก็ได้ครับ ก็จะได้ว่าอะไรครับ fk มีค่าเท่ากับ 3 นั่นเองถูกไหมครับพัน fk มีค่าเท่ากับ 3 ทีนี้เนี่ยคำว่า fk เท่ากับ 3 มันแปลว่าอะไร fk เท่ากับ 3 ความหมายมันแปลว่า ค่า y เท่ากับ 3 เมื่อ x เท่ากับ k ถูกไหมครับ ของฟังก์ชัน f ถูกไหมซึ่งแสดงว่าเราอยากรู้ค่า k เราต้องไปดูว่าค่าที่ค่า y เท่ากับ 3 เนี่ยค่า x มันเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับ ของตารางในข้อที่แล้ว ซึ่งตารางในข้อที่แล้วเนี่ยมันก็คือเดี๋ยวเปิดกลับไปดูนิดนึงนะครับ ตารางในข้อที่แล้วมันอยู่ตรงนี้ขยายให้ดูนิดนึงตารางในข้อที่แล้วคือตารางตรงนี้ถูกไหมครับ ซึ่งเราจะพบว่าจากตารางเนี่ยเมื่อกี้เราต้องการหาค่าเลยครับ ที่ค่า y เป็น 3 ถูกไหมว่าแล้วดูว่าค่า x เป็นเท่าไหร่ ซึ่งเราจะพบว่าไอ้ตรงค่า y เป็น 3 เนี่ยตรงนี้พี่ลบก่อนนะ จะได้ไม่งง ที่ค่า y เป็น 3 เนี่ยมันคือตรงนี้ป่ะ นี่ไง y ของฟังก์ชัน f เป็น 3 ปรากฏว่าค่า x เป็นเท่าไหร่ครับ ค่า x เป็น 4 ถูกไหมซึ่งแสดงว่าค่า k ก็ต้องเป็น 4 ด้วยถูกไหมเพราะว่า x มันมีค่าเท่ากับ k ถูกไหมครับ ที่ y เท่ากับ 3 ของฟังก์ชัน f เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับมาดูที่ข้อ 10 เรา แสดงว่าก้อนนี้เนี่ยเราจะได้แหละครับว่า ตัวนี้เนี่ย ค่า k ก็จะมีค่าเท่ากับ 4 นั่นเอง ไม่งงนะครับ เมื่อกี้เราเปิดให้ดูแล้วนะว่า ถ้าเกิดว่า y เป็น 3 x จะเป็น 4 ถูกไหมแต่ x มันคือ k เพราะฉะนั้น k ก็คือ 4 พอเราได้ k เป็น 4 ปุ๊บก็จบแล้วครับ ก็แปลว่าค่าของนะครับ gk เนี่ยมันก็คือ g ค่าของ g4 นั่นเอง ถูกไหมซึ่ง g4 จะหาได้ไง ก็ต้องกลับไปดูตารางอีกรอบหนึ่งอ่ะ กลับไปดูตารางอีกรอบหนึ่งครับ ค่า g4 เป็นเท่าไหร่ g4 มันหมายความว่าอะไรครับ มันหมายความว่าที่ x เท่ากับ 4 ค่า g เป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับ gx เป็นเท่าไหร่ หรือค่า y เป็นเท่าไหร่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ x เท่ากับ 4 ก็คือช่องเดิมเลยถูกไหมแต่ให้หาค่าของ g แทน เพราะฉะนั้นก็ได้ว่าค่า g ก็คืออะไรนั่นเองครับ g ก็คือ 2 นั่นเองถูกไหมครับ ไม่งงนะตรงนี้ เพราะเราก็ได้แหละครับ ค่า g4 ตัวนี้ มันจะมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองครับ จบแล้วครับ ก็ตอบข้อ b นั่นเอง เคลียร์นะครับ ไม่งงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 11 กันต่อครับ อ่ะ มาดูกันต่อครับในข้อที่ 11 นะครับ ในข้อที่ 11 เนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ let function fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ 5x บวก2 and ฟังก์ชัน g เนี่ยเท่ากับฟังก์ชัน f ของ x ลบ4แล้วก็บอกว่า find the positive root of the equation fx เท่ากับ g 2อ่ะน้องตรงนี้ต้องดูนิดนึงนะครับ โจทย์ถามว่าให้หา positive root คำว่า positive root แปลว่าอะไร positive root เนี่ย root ตัวนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า square root นะครับ root ตัวนี้มันหมายความว่า answer นั่นเองถูกไหมอันนี้ต้องรู้นิดนึงนะครับ บางคนอ่านแล้วไม่เข้าใจว่าตกลงให้หาอะไร มันให้หาคำตอบนั่นเองครับ ที่เป็นบวกของ equation ตัวนี้ fx เท่ากับ g 2โอเคไหม แล้วก็ให้ฟังก์ชันตัวนี้มา ฟังก์ชันของ f กับฟังก์ชันของ g มา เพราะเนี่ยเวลาเราจะไปเริ่มปุ๊บเนี่ยเราต้องไปเริ่มที่สมการของมันก่อนถูกไหมครับ ควรจะเริ่มจากสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามหาคำตอบของสมการนี้ เพราะเราก็ต้องเอาสมการนี้มาเขียนก่อน ซึ่งสมการนี้ตอนนี้มันอยู่ในรูปของฟังก์ชัน มันยังดูไม่ออกถูกไหมเพราะเนี่ยพี่เอามาเขียนอย่างนี้ก่อนนะ fx มีค่าเท่ากับ g 2ถูกไหมครับ ซึ่ง fx เนี่ยมันก็คืออะไรนั่นเอง มันก็คือไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนถูกไหมเพราะเราก็ยกลงมาแทน fx ก็คือ x กำลัง2ลบ 5x แล้วก็บวก2ถูกไหมครับ แล้วมีค่าเท่ากับ g 2ซึ่ง g 2น้องไปหามาก่อนว่ามันเป็นเท่าไหร่ g 2หมายความว่าให้เอา x แทนลงไปที่ 2 ของฟังก์ชัน g ถูกไหมครับ เพราะนั้นก็จะได้ว่า g 2ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ f ของ2ลบ4ถูกไหมไม่งงนะครับ ตรงนี้ตรงไหนมี x ให้แทนด้วย2ลงไป เพราะนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ f ของลบ2นั่นเอง โอเคไหมครับ เพราะเราจะได้แล้วว่า g 2ก็มีค่าเท่ากับ f ของลบ2พอได้ f ลบ2มาเนี่ย มันก็ยังไม่ได้คำตอบอีกอยู่ดีถูกไหมแทนที่มันจะเป็นตัวเลขดันเป็น f ของลบ2อีก ก็แปลว่าเราต้องไปหา f ลบ2อีกรอบหนึ่งว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย f ลบ2ก็หมายความว่าให้เอา x เท่ากับลบ2ลงไปแทนในฟังก์ชัน f อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้น f ลบ2ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่นั่นเองครับ ก็ลงไปแทนครับ ตรงไหนที่มี x ให้แทนด้วยลบ2อ่ะก็แทนลงไป เพราะฉะนั้น x กำลัง2ก็คือลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็ลบ 5x ก็คือลบ5คูณกับลบ2แล้วก็บวก2เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับลบ2กำลัง2ก็คือ4ลบ5คูณกับลบ2ก็จะกลายเป็นบวก10แล้วก็บวกอีก2เพราะฉะนั้นเนี่ยบวกกันก็จะกลายเป็น16นั่นเองครับ เพราะเราก็จะได้มาแล้วว่าแปลว่า f ลบ2เนี่ยมีค่าเท่ากับ16ซึ่ง f ลบ2เท่ากับ g 2ถูกไหมเพราะเราก็จะได้ว่าจริงๆ g 2ก็คือ16ด้วยนั่นเองโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ g 2เท่ากับ16เราก็มาแทนตรงนี้ g 2เท่ากับ16มันก็จะเป็นสมการที่สมบูรณ์แล้วถูกไหมครับ ที่เหลือก็คือแก้หาคำตอบของสมการก็จบละโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือย้ายข้างมา ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ x กำลัง2ลบ 5x แล้วก็16ย้ายมากลายเป็นลบ16เจอกับบวก2ก็จะกลายเป็นลบ14โอเคไหมครับ ตัวนี้เราก็ได้สมการตรงนี้ออกมาเป็น x กำลัง2ลบ 5x แล้วก็ลบ14ซึ่งถ้าแยก factor ออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็น x ลบ7คูณกับ x บวก2ตัวนี้เนี่ยใครแยกไม่เป็นกดเครื่องคิดเลขเอาก็ได้นะ หรือถ้าใครยังกดเครื่องคิดเลขไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวพี่อาจจะมีคลิปสอนเกี่ยวกับการกดเครื่องคิดเลขให้ว่าแก้สมการquadratic เนี่ยกดเครื่องคิดเลขไง แต่จริงๆแก้มือก็ได้ครับไม่ได้ยาก โอเคนะ ตรงนี้อ่ะพอเราได้มาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย x ลบ7คูณกับ x บวก2เท่ากับ0มันแปลว่า2ตัวนี้คูณกันเป็น0จริงไหมแปลว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องไปแยกออกมาเนี่ยพี่ไม่มีที่เขียนนะขอเอามาเขียนตรงนี้ต่อนะครับ2ก้อนนี้คูณกันเป็น0ถูกไหมแปลว่าไม่ก้อน x ลบ7เท่ากับ0ก็หรืออะไรครับ อีกก้อนหนึ่งก็คือหรือขอเขียนข้างล่างมันไม่มีที่ หรือ x บวก2ต้องเท่ากับ0ถูกไหมครับ มันต้องมี2ก้อน ไม่ก้อนใดก็ก้อนหนึ่งต้องเป็น0หรือไม่ก็อาจจะเป็น0ทั้ง2ก้อนเลยก็ได้ ก็แปลว่าถ้า x ลบ7เป็น0 x ก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับ7ถูกไหมย้าย7มาฝั่งนี้ ในขณะที่ x บวก2มีค่าเท่ากับ0แสดงว่า x ก็จะมีค่าเท่ากับลบ2นั่นเองถูกไหมครับคำตอบที่ได้เนี่ยมันจะมี2คำตอบ แต่โจทย์บอกว่าเอาเฉพาะ positive root ก็แปลว่าคำตอบที่ติดลบเราไม่เอา เพราะเราก็ได้แล้วครับคำตอบของข้อนี้ก็คือ7นั่นเอง โอเคไหมครับ เคลียร์นะ ไม่ได้ยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่12กันต่อครับน้องครับมาดูกันต่อครับในข้อที่12นะครับ ในข้อที่12เนี่ยโจทย์บอกว่าอย่างนี้ let the function f be defined by fx เท่ากับ x กำลัง2ลบ 7x บวก10 if f t บวก1เท่ากับ0 what is one possible value of t อ่ะก็คือโจทย์ให้มาสั้นๆ แค่นี้เอง บอกว่าฟังก์ชัน f เนี่ยมันคือตัวนี้ x กำลัง2ลบ 7x แล้วก็บวก10 แล้วก็ให้ค่าของ f ของ t บวก1ว่าเท่ากับ0ถูกไหมแล้วก็ถามว่าให้หาค่า t มา เขาบอกว่า one possible value of t ก็คือแปลว่าน่าจะมี t มากกว่า 1 ค่าถูกไหมครับ แต่ให้ตอบมาแค่ค่าเดียว ค่าไหนก็ได้ที่มันถูกต้อง ทีนี้เนี่ยหลักการทำเนี่ยทำยังไง พี่ขอไกด์อย่างนี้นิดนึงแล้วกันครับ น้องบางคนเนี่ยแม่นเรื่องฟังก์ชันแล้ว เริ่มอ่านเข้าใจแล้วว่าตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้ถูกไหมครับ เราจะพบว่าตรงนี้ความหมายมันแปลว่าอะไรครับ ft บวก1เท่ากับ0ความหมายแปลว่าค่า x ของฟังก์ชันเนี่ยคือ t บวก1ถูกไหม ส่วนค่า y ก็คือมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น0ถูกไหมครับ หรือค่า fx มีค่าเป็น0ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องหลายคนจะเริ่มแม่นละ เริ่มอ่านคล่อง เสร็จปุ๊บเนี่ยโจทย์ให้หาค่า t หลายๆคนก็เลยจะเอาตัวเนี้ยครับ t บวก1เนี่ยลงไปแทนในฟังก์ชันตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วเราก็แทนออกมา มันก็จะฟังก์ชันตัวนี้ก็จะติดในรูปของ t บวก1ยกกำลัง2ลบ 7t บวก1แล้วก็บวก 10t แล้วก็บวก10ถูกไหม แล้วน้องก็จับตัวนี้เท่ากับ0แล้วก็แก้หาค่า t ออกมา ซึ่งมันก็ถูกต้องเป็นวิธีที่ถูกเลยครับ เพียงแต่ว่าพี่อยากให้มุมมองน้องในแง่หนึ่งแล้วกัน เพราะว่าบางทีน้องเอาตัวนี้เข้าไปแทนเนี่ย มันก็จะยากถูกไหมครับ เป็น t บวก1เนี่ย พอน้องแทนลงไปอย่างนี้ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ วิธีนี้ f ตัวนี้ถูกไหมครับ เราได้แล้วว่า x เท่ากับ t บวก1ถูกไหมเราก็เอา t บวก1ลงไปแทนในนี้ถูกไหมครับ เนี่ยแทนไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย แล้วน้องก็จะได้เป็น t บวก1ยกกำลัง2แล้วก็ลบ 7t บวก1ถูกไหม แล้วก็บวก10ถูกไหมครับ แล้วก็บอกว่าก้อนเนี้ยเท่ากับ0ถูกไหมตัวนี้พี่ยังไม่กระจายนะ พี่จะเขียนให้ดูก่อนแล้วนะครับ ลบ 7t บวก1แล้วก็บวก10ตัวเนี้ย เสร็จปุ๊บพอน้องได้ตัวนี้เสร็จปุ๊บน้องก็ต้องกระจายตัวนี้ถูกไหมครับ แล้วก็กระจายผลนี้เข้าไป แล้วก็จับทุกตัวรวมกันให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไปแยก factor ต่อ ก็จะทำได้ก็ได้ค่า t ออกมา โอเคไหมครับ นี่คือวิธีแรกที่ทำได้ แต่ว่าพี่อยากให้มองอีกมุมหนึ่งที่มันง่ายกว่านี้ อ่ะ ลองดูวิธีที่2นะครับ นี่วิธีที่1แล้วกัน วิธีที่2คือ ก่อนที่เราจะแทนที่เราจะแทนตัวนี้ลงไปเลยถูกไหมครับ พี่สมมุติอย่างนี้ได้ไหม พี่ให้อย่างนี้ let a เท่ากับ t บวก1โอเคไหมครับ พี่ให้ a เท่ากับ t บวก1แสดงว่าก้อนเนี้ยสิ่งที่โจทย์บอกมา ft บวก1มีค่าเท่ากับ0มันก็จะกลายเป็นอะไรแทนครับ ก้อนนี้ก็จะกลายเป็น มันจะกลายเป็น f ของ a มีค่าเท่ากับ0แทน โอเคไหมครับ แทนที่จะเขียนเป็น t บวก1พี่เขียนเป็น a เลยได้ไหมถูกไหมเพราะเราให้ a เป็น t บวก1แล้ว พอเรารู้ว่า fa มีค่าเท่ากับ0ปุ๊บเนี่ย ก็แปลว่าถ้าแทน a ลงไปในฟังก์ชันของไอ้นี่ถูกไหมครับ แทนลงไปใน x ของฟังก์ชัน f เนี่ย เราจะได้ว่ามันมีค่าเท่ากับ0เพราะเนี่ย ถ้าพี่แทนลงไปปุ๊บเนี่ย ตรงไหนที่มี a มี x ให้แทนด้วย a ก็จะกลายเป็นอะไรครับ fa จะมีค่าเท่ากับอะไรนั่นเอง เท่ากับ a กำลัง2ลบ 7a แล้วบวก10โอเคไหมครับ พี่แทนลงไปด้วย a ไง ตรงไหนมี x แทนด้วย a ให้หมด เสร็จปุ๊บ fa ของเรามีค่าเท่ากับ0จริงไหมเพราะเราก็จะได้ว่า0มีค่าเท่ากับ a กำลัง2ลบ 7a แล้วก็บวก10ถูกไหมครับ แล้วก็แยก factor ปกติ ตัวนี้ก็คือเป็นเท่าไหร่นั่นเอง เป็น x ลบ5กับ x ลบ เป็น a ลบ5กับ a ลบ2ถูกไหม เราก็ได้ออกมาแล้วครับ ซึ่ง2ก้อนนี้อ่ะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงครับ ไม่มีที่ เขาบอกว่าก็2ก้อนนี้มันคูณกันเป็น0ถูกไหมพอมันคูณกันเป็น0ก็แปลว่ามันต้องมีก้อนใดก้อนหนึ่งเป็น0ถูกไหมครับ ไม่ a ลบ5เท่ากับ0ก็แปลว่าอะไรครับ หรือ อะไรนั่นเองครับ a ลบ2เท่ากับ0ถูกไหม ถ้า a ลบ5เท่ากับ0ก็แปลว่า a มีค่าเท่ากับ5นั่นเองถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันก็คือถ้า a ลบ2เท่ากับ0 a ก็จะมีค่าเท่ากับ2ด้วยถูกไหมนี่คือสิ่งที่เราได้มาจากการแยก factor ที่ติดอยู่ในรูปของ a แต่อย่าลืมว่าโจทย์ไม่ได้ถามหา a โจทย์ถามหา t ถูกไหมครับ เพราะเราต้องกลับไปดูว่า a ของเราคืออะไร a ของเราคือ t บวก1จริงไหมข้อนี้ เพราะเนี่ยเราพบว่าเราได้ว่าอ่ะขอเขียนตรงนี้นะครับ a มีค่าเท่ากับ5ถูกไหมตัวแรก เพราะฉะนั้น5ก็คืออะไรครับ t บวก1ถูกไหมเท่ากับ5เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ย้าย1ไปลบออก เพราะฉะนั้น t ก็คือ4นั่นเองถูกไหมครับ น้องก็ตอบ t เท่ากับ4ก็ได้ หรือถ้าไม่เอาตัวนี้เอาอีกตัวหนึ่งก็ได้ a เท่ากับ2แต่ a ของเราก็คือ t บวก1เหมือนกัน เท่ากับ2ย้าย1ไปลบออก t ก็คือ1นั่นเอง โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นน้องจะตอบ4หรือน้องจะตอบ1ก็ได้ ซึ่งพี่มองว่าวิธีนี้มันจะทำให้เราแยก factor ง่ายกว่า ดีกว่าที่เราต้องไปนั่งกระจายไอ้ก้อนเนี้ย ไอ้ก้อนเนี้ย เรากระจายไอ้ก้อนเนี้ย แล้วจับมารวมกัน ซึ่งถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้มันไม่ผิดหรอกครับ แต่กระจายเราสมมุติตัวแปรให้เป็นตัวเดียวมันน่าจะง่ายกว่า โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบกระจายอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร ก็ทำตามวิธีของเราไป โอเคนะครับ อันนี้เหมือนเป็นไอเดียให้เฉยๆโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 13 อีกสักข้อหนึ่งแล้วกันครับ มาดูข้อที่ 13 อีกข้อหนึ่งครับ ข้อที่ 13 เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ let the function g be defined by gx เท่ากับf x บวก2ลบ5ตัวนี้ เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่า f5 เนี่ยมีค่าเท่ากับ 15 แล้วก็เลยถามว่าแล้วค่าของ value ของตัวเนี้ยครับ f5 ลบ g3 เป็นเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเราจะพบว่าโจทย์ถาม f5 ลบ g3 แต่ f5 เรารู้แล้วถูกไหมครับว่าคือ 15 หน้าที่เราคือหา g3 ให้ได้ก็จบละ g3 จะหาจากไหน g3 ก็ต้องหาจากฟังก์ชัน g ถูกไหมครับ g3 หมายความว่าค่า x เป็น 3 ถูกไหมครับ เพราะเราก็เอาค่า x เท่ากับ3เนี่ยลงไปแทนในฟังก์ชันของ gx ก่อน เพราะเราก็ได้ว่า g3 ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ f ของ3บวก2แล้วก็ลบ5ถูกไหมครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเท่าไหร่นั่นเองครับ พอแทนลงไปก็คือเป็น f5 นั่นเอง แล้วลบ5มีค่าเท่ากับ g3 ถูกไหมครับ ซึ่งปรากฏว่า f5 เนี่ยโจทย์ให้มามีค่าเท่ากับ15พันก็แทนลงไปครับ15ลบ5เท่ากับ g3 พันลบกันเรียบร้อยก็คือ 10 นั่นเองครับ เราก็ได้แล้วครับแปลว่า g3 มีค่าเท่ากับ 10 นั่นเอง โอเคไหมครับ เคลียร์นะ ก็จบแล้วครับในข้อที่ 13 ก็คลิปนี้ก็คงจบประมาณเท่านี้แล้วกันครับ ในเรื่องของ composite function และเดี๋ยวเราไปดูในหัวข้อถัดไปก็จะเป็นเรื่องของกราฟกับฟังก์ชัน โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อในคลิปถัดไปแล้วกันครับ